169นี่เดี๋ยวเราต้องมาดู สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับช่อง SaBoDoHoo Live Audio นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว ขาตั้งกล้องนะครับเซลฟี่นะครับเป็นขาตั้งกล้องมือถือนะครับ ตัวนี้จะมีสั่งจากจีนนะครับก็จะคือพร้อม รีโมทบลูทูธด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้จะดีจะเจ๋งยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆคือในราคา169 บาทนะครับรวมส่งนะครับ นี่ว้าวเลยราคานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างครับจะตรงตามปกอย่างตัวนี้หรือเปล่าที่ผมไปดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ครับตอนนี้ก็เราก็มาถึงขั้นตอน ในการแกะดูนะครับว่าด้านในเนี้ย จะเหมือน ในรูปที่เราสั่งมา ครับเอ้ย เดี๋ยวตื้นแล้วกันนะเดี๋ยวตื้นแล้วกัน <laughs> โฆษณาให้เขาแต่ไม่เคยได้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดู นี่นะครับทีนี้เราก็ นี่ดูด้านในก่อนอ่าฮะ
อ่าห่อยังดีเลยนะ
ด้านในนี้ก็จะเป็นถุงนะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะมาให้ดูแล้วกัน
Three,
1
2, 1.
2 3นี่ ทีนี้นะครับด้านในก็ รู้สึกจะมีนะครับ ยังมีแค่2อันยังไม่พอครับ นี่เลยโอ้โหตัวรีโมท แล้วก็ตัวนี้นะครับ ซูมดูเลยครับ ทีนี้เราก็มา แกะดู ในตัวขาของมันนะครับ ผมคิดว่าในราคานี้169นี่เดี๋ยวเราต้องมาดู ว่า169นี่เป็นไงโอ้โห งดงามนะครับงดงาม แถมยังมีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ นี่เลย รีโมทนี่มีฐานหรือเปล่า มีฐานมาให้ด้วยนะครับ นะครับ เป็นไงนะครับกับในราคา169 บาท เดี๋ยวทีนี้เราลองมารีวิวการใช้งานนะครับแล้วก็ประกอบนะครับว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่3นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ อันดับแรกก็ยังไงพี่
แกะ
อ่ะแกะคีย์ก่อน
ออกก่อนแกะขาออกก่อน นี่
โอเค
ถอดกันมาอย่างนี้
นี่
นี่ขาตั้งเจ้า
อันนี้ก็เป็นขาตั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรบกวนพี่วางด้านล่างหน่อยครับ
ได้ครับ
โอเค
โอเค
นั่นแหละสวยงามนะครับอ่ะ
นี่คือเตี้ยสุด
ตัวนี้ก็คือในมุมเตี้ยนะครับ
ประมาณ 50 กว่าเซน
ดูงานก็ละเอียดนะครับ
มันก็ไม่เกิน60 เซน
ตัวนี้
นี่ถอดขึ้นมาเป็น
กี่ชั้นครับอ่ะหนึ่งชั้นแรกชั้นแรก
ชั้นหนึ่ง ชั้นแรก
ชั้นแรกนี่
อ่ะชั้นแรก
ดูจากระยะนะครับ
ชั้นแรก
โอเคชั้น2ครับ
สอง
อ่ะไหนพี่ลองยืนเทียบคู่กับ พี่สูงเท่าไหร่ครับ
169 เซน
169นะครับนี่
อยู่ประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ 150 เซน
ประมาณนี้เลยโอ้ ก็สูงพอตัวนะครับด้านล่างมันดึงขึ้นอีกได้เปล่า
น่าจะได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
โอเค งั้นก็สูงประมาณนี้นะครับคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวพี่ประกอบไปกันครับ
ได้
จากตัวนี้
มาก่อน เอ๊ะมัน คราวนี้
อ่ะฮะ ตัวนี้จะสามารถทั้งแนวนอนแล้วก็ทั้งแนวตั้งได้นะครับ
Okay.
สำหรับยูทูบเบอร์มือสมัครเล่นมือใหม่ๆ ก็น่าเอาไปเล่นนะครับตัวนี้หรือไม่ก็คนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ฝากช่องพี่ช่างด้วยครับช่องอะไรครับ
ช่อง พี่ช่างสวดลวด
พี่ช่างส้นลวดนะครับทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เทคนิคการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าและก็ซ่อมเบื้องต้น
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ลิงก์ด้านล่างนะครับว่าช่างส้นลวดเป็นยังไงนะครับ <laughs> แล้วก็ฝาก FC ผมก็เข้าไปดูด้วยนะครับว่าช่างส้นลวดนี้ทำอะไรบ้างนะครับ
มีทุกอย่างพื้นฐานอาการเสียต่างๆพื้นฐานที่เราพอจะแก้ได้
ก็ ประมาณเลยโอเค ครับ อ่ะไหนลองเอา มือถือใส่
นี่ครับมือถือนะครับ
นี่
เรา
อันนี้ก็โดยรวมนะครับ
อยู่ตรงนี้นิดนึง
อ่ะ
อันนี้มันจะเชื่อมต่อบลูทูธมันจะมี ของ iOS
ครับ
กับ Android ถ้าเราเปิดสมมติเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ
ปึ๊บ
กด iOS เรากดแช่
ไฟจะกระพริบ
กดแช่ตอนนี้เราเชื่อมมาเรียบร้อยแล้ว
ปึ๊บ นี่โอเคกดอีกรอบครับ ปึ๊บ
นะครับ iOS
เดี๋ยวผมจะอย่างนี้ให้ดู ปึ๊บ
น่า
ปึ๊บเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ที่ถ่ายเมื่อกี้ นี่เลย แบบนี้นะครับ
ครับผม
ก็คือใช้งานได้จริงนะครับในราคา169 บาทโอ้โห
69 บาท รวมค่าจัดส่ง
รวมค่าจัดส่งเลยครับคุ้มแค่ไหนนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็
วัสดุใช้ได้
วัสดุใช้ได้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับ
เบา ปีเนียม
ครับ
ไม่ใช่พลาสติก
สุดยอดครับอ่ะ
อลูมิเนียม
ก่อนจะจากกันก็ฝากช่างแล้วกันนะครับฝากคลิปฝากผลงานหน่อยครับในช่องครับ
ช่องพี่ช่างส้นลวดเป็นช่องเพิ่งทำใหม่
อ่ะ ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ จะแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆซ่อมด้วยใช้งานด้วยเบื้องต้น
ซ่อม จะเน้น เกี่ยวกับพวกทีวีโทรทัศน์ตู้เย็น
การเสียเบื้องต้นการสมมติซื้อ Android TV มาเชื่อมต่อไม่ได้เดี๋ยวก็จะสอนวิธีลงในช่อง
ครับ ครับ โอเคยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยครับ โอเค
ไฟไม่เข้าอะไรเงี้ยได้
ครับก่อนอื่นก็ก่อนที่จากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะมีคลิปดีๆมานำเสนอให้อีกนะครับไปเรื่อยๆนะครับคลิปผมช่องของผมก็จะเป็นแนวเนี้ยประมาณรีวิวนะครับสินค้าที่สั่งซื้อจาก ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ